พี่อันนี้พี่กดเยอะไหม
กด ลงไปครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวนะ
ครับ ปกตินี่กดลงไปมิดไม่ขึ้นรอรอบอยู่นั่นแหละ
<laughs>
ปกติมันไม่พุ่งขนาดนี้นะ
ครับ อันนี้เราจูนเพื่อใช้งาน
ครับ
เราไม่ได้เน้นควันอะไรมาก ผมสังเกตดูพี่ลองกดดูเนี่ย ตืดดูสักหน่อยหนึ่งอะ มันมีควันโรยไหม ไม่โรยหรอก มองไม่เห็นควันเลยซ้ำ
ปกติขับไปบ้านมันส่วนมากมันจะขึ้นเขาอะ เขาสระบุรีไง
ครับ
กับสกลนะ พอไปเจอรถพ่วงเงี้ย เร่งเหยียบแซงไม่ขึ้นเลยแหละ
อ่าไอเราก็อุตส่าห์ตีขวาออกอย่างดีกะจะแซงเขาใช่ไหม
อ่า ครับ ไอ้รถคันท้ายมันก็จี้ตูดมาทีนี้
เนี่ยต้องดูแบบ จังหวะชะลอแล้วก็กดสวนขึ้นยูเทิร์นไป มันมีกำลังไหม รถมันเยอะมันทำไม่ได้
เกียร์สามเกียร์สี่นี่ส่วนมากจะรอรอบ
อืม
เหยียบไม่ค่อยขึ้น เหยียบทีเกือบมิด
มันต้องเหยียบแช่ไว้อยู่พักหนึ่ง
อ่า เหยียบมิด มิดเลยแหละ
ครับ
เหยียบแช่ไว้ จนกว่ามันจะได้รอบของมันอ่ะมันถึงจะพุ่งอ่ะ
ครับ
นี่ถือว่าโอเคอยู่ รอบมันพุ่งนะ